ทุกท่านรู้หรือไม่ว่าปัจจุบันการเติมเชื้อเพลิงทางอากาศมีอยู่2แบบด้วยกัน แบบแรกทางเราเรียกเองว่าแบบสายอ่อน ซึ่งสายสำหรับเติมเชื้อเพลิงจะเป็นสายอ่อน และมีอุปกรณ์คล้ายลูกขนไก่อยู่ตรงปลายสาย ซึ่งอุปกรณ์คล้ายลูกขนไก่ทำหน้าที่ให้ท่ออ่อนอยู่นิ่ง และทำให้นักบินนำอุปกรณ์เชื่อมต่อเพื่อเติมเชื้อเพลิงได้ง่ายขึ้น วิธีการนี้นักบินจะต้องใช้ความสามารถของตนล้วนๆเพื่อที่จะเชื่อมต่อให้ได้ แบบที่2ทางเราเรียกเอาเองว่าแบบท่อแข็ง ซึ่งใช้ท่อแข็งที่มีปีกตรงปลายในการเติมเชื้อเพลิง วิธีการนี้นักบินจะนำเครื่องบินเข้าใกล้เครื่องบินเติมเชื้อเพลิง ในขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่บนเครื่องบินเติมเชื้อเพลิง ก็จะควบคุมท่อแข็งให้เชื่อมต่อกับเครื่องบิน โดยใช้ปีกรูปตัว V ในการสร้างแรงยกเพื่อควบคุมท่อและทำให้ท่ออยู่นิ่ง หากถามว่าวิธีการไหนดีกว่า ก็ต้องบอกว่าแบบท่อแข็งดีกว่า เนื่องจากเวลาเติมเชื้อเพลิงทางอากาศ เครื่องบินรบจะอยู่ในความเสี่ยง วิธีเติมเชื้อเพลิงด้วยท่อแข็งที่เติมเชื้อเพลิงได้เร็วกว่า จึงเป็นวิธีการที่ดีกว่า